ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งสวนมะอือนะคะ ตัวนี้เป็นสวนหมักฟักทองนะคะ ตัวนี้เป็นของพี่น้องนะคะ ที่เพิ่นเพิ่นปลูกนะคะ ตัวนี้เพิ่นปลูกช่วง อ่าตัวนี้จะเป็นไร่นานะคะ ช่วงเฮ็ดนาเพิ่นเพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดนาใส่นะคะไร่นี่เพิ่นเตรียมไว้ลงหมักอือหมักฟักทองโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นเคยลงแล้วรอบนึงนะคะ เพิ่นได้ เพิ่นได้รายได้ก็ดีอยู่นะคะ ประมาณ อ่าหกเจ็ดหมื่นได้นะคะ ตัวนี้ อ่าเพิ่นรอบรอบก่อนที่เพิ่นได้ก็คือ เพิ่นลงสองกระป๋องนะคะสองกระป๋อง เพิ่นกะขายกะได้ ได้ค่อนข้างดีนะคะ ได้ดีกว่ากว่าเฮ็ดนานะคะ เพิ่นจะปลูกทั้งเบิดอยู่สองไร่นะคะสองไร่นา ตอนนี้เพิ่นไร่ไร่นี่เพิ่นจะเริ่ม เพิ่นเซาผสมแล้วนะคะ เพราะว่า มันติดติดลูกแล้วนะคะ ลูกเพิ่นกะ กำลังใหญ่หน่วยส่ำกำปั้นหรือว่าบางหน่วยกะใหญ่กว่ากำปั้นแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะกำลังผสมอีก ปลาปลาข้างบนนะคะ จะเป็นอีกไร่หนึ่ง งามนะคะของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็ใส่ขี้ปุ๋ยใส่อ่าฝุ่นขี้ไก่นะคะ ใส่ขี้ไก่รองพื้นแล้วก็ เพิ่นจะรดน้ำปุ๋ยนะคะ หน่วยนี้จะจะใหญ่กว่าหมู่นะคะ การปลูกเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ยกคูยกหยังนะคะ เพิ่นใช้เป็น ตัวนี้เพิ่นใช้เป็นเห็นบ่คะเพิ่นใช้เป็นระบบน้ำพุ่งนะคะ แล้วก็เพิ่นจะมีหอหอถังประปาอยู่พู้นนะคะ เพิ่นจะปล่อยมาเป็นระบบน้ำพุ่ง ที่เห็นเป็นร่องก็คือเพิ่นไถกลบนะคะ เพิ่นใส่ฝุ่นแล้วเพิ่นก็ไถกลบมันก็เลยมันก็เลยเป็นร่องขึ้นมานะคะ รอบนี้เพิ่นก็ลงอีกอีกสองกระป๋องนะคะ เพิ่นลงอีกสองกระป๋องส่ำเก่าเพิ่นนะคะ รอบนี้เพิ่นลงสี่สองหกนะคะ เพิ่นลงอ่าพันธุ์ฟักทองทองอำไพสี่สองหกนะคะ ปลาข้างบนเพิ่นกำลังผสมนะคะ ของเพิ่นก็งามนะคะ รอบก่อนนี้เพิ่นจะลง ลงช่วงอ่าช่วงหน้าแล้งหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เพิ่นก็ลง รอบนี้เพิ่น เพิ่นได้ผลผลิตดี เพิ่นก็เลย มาลงอ่าเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดนาเลยนะคะ เพิ่นจะ จ่งไว้อ่าปลูกมะอือเลยนะคะ รอบนี้ แล้วก็ รอบนี้ผสมแล้ว เพิ่นก็จะลงต่ออีกรอบรอบที่สองนะคะ รอบที่สองข้างบนเพิ่นก็เตรียมแปลงไถกลบไว้แล้วนะคะ ถ้าเพิ่น ผสมรุ่นนี้แล้วเพิ่นก็จะเริ่ม เพาะอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งนะคะ แต่ว่าของเรานี่งามแรงนะคะ สองป๋องกะป๋องละพันต้นนะคะ กะประมาณปลูกกะประมาณสองไร่สองไร่กว่าๆนะคะ ตัวนี้เพิ่นคันเพิ่นผสมติดแล้วเพิ่นก็จะเด็ดยอดออกนะคะ เพิ่นจะเด็ดยอดออกแล้วก็ให้ให้ให้เพิ่นไปเลี้ยงเฉพาะหน่วยนะคะบ่ให้เพิ่นแทงยอดออกไปอีกนะคะ ดอกมันนี่ก็ลวกกินได้อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นระบบน้ำของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็จะวางเป็นท่อหลัก แล้วก็จะมีมีวาล์วเปิดเข้านะคะ เพิ่นใส่เป็นระบบน้ำพุ่งนะคะ ตัวนี้ของเรา ระยะห่างระยะห่างของร่องของเพิ่นนี่ก็ประมาณเมตรเมตรอยู่นะคะ ร่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ระยะห่างของคูเพิ่นนี่ก็ประมาณอ่าเกือบเกือบเกือบสี่เมตรนะคะ เครือเพิ่นประสานกันแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นงามแรงของเราลูกติดหลายอยู่นะคะ จากที่เบิ่งทางกลางนี่เครือประสานกันแล้วตอนนี้เพิ่นรดน้ำนะคะ พื้นก็จะแฉะแหน่กล้องอาจจะสั่นแหน่นะคะ เพราะว่าบ่ได้ใช้ไมค์ที่เห็นเป็นแปลนนี่คือเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเด้อค่ะ เพิ่นจะไถไถไถกลบฝุ่นนะคะ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะมีคนมารับซื้อนะคะ ราคาก็ อ่า ขึ้นอยู่กับ กับท้อง ท้องตลาด ณ ปัจจุบันที่เพิ่นมาเอานะคะ ระยะเวลาการปลูกก็บ่โดนนะคะ ประมาณ อ่า สามสี่เดือน สี่เดือนนะคะ สี่เดือนกว่ากว่าก็จะได้เก็บผลผลิตแล้ว ช่วงนี้เป็น อ่า ช่วงจะเข้าฤดูหนาวนะคะ น้ำหมอกก็จะแรง เพิ่นก็จะงามนะคะ เพราะว่าเพิ่นถูกหมอกนะคะ อยู่ข้างกันนี่เพิ่นจะมีบ่อปลูกผักกันจองนำนะคะ เพิ่นจะปลูกใส่ ใส่ เพิ่นจะคูนเป็น เป็น เป็น เป็นไร่นา เป็นบ่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกป่าหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นกำลังผสม ตัวนี้จะเป็นดอก ดอก ดอกฟางเพิ่นนะคะ จะอยู่นำลำต้นเพิ่น ตัวนี้จะเป็นดอกตัวเมียนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ